พื้นที่ของจังหวัดปัตตานีค่ะ พี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะ ก็มีการร่วมละหมาดตะรอเวี๊ยะห์กันค่ะ ในเดือนรอมฎอนเป็นจำนวนมากเลยค่ะ และทางด้านอิหม่ามของทางมัสยิดกลางประจำจังหวัดปัตตานีค่ะ ได้มีการขอความร่วมมือให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะ มีการปฏิบัติศาสนกิจนะคะ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ บรรยากาศการละหมาดตะรอเวี๊ยะห์ในค่ำคืนที่ สาม ของการถือศีลอดณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีเป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีพี่น้องชาวไทยมุสลิมเข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจละหมาดตะรอเวี๊ยะห์เพื่อรำลึกถึงโอกาสที่พระผู้เป็นเจ้าส่งมอบคุณงามความดีให้ในเดือนอันประเสริฐนี้ โดยการทำละหมาดตามข้อบัญญัติของศาสนาอิสลาม โดยมีผู้เข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจในครั้งนี้ทั้งเด็ก เยาวชน ประชาชนมากกว่า หนึ่งพัน คน โดยทางอิหม่ามมัสยิดกลางได้มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ที่ได้มีการเดินทางมาร่วมละหมาดในครั้งนี้ ขอให้ปฏิบัติศาสนกิจภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดอีกด้วยค่ะ
ค่ะ